สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ตลาดนัดชาวไร่กับอ่าพี่ชิน
เรียกว่าเล่นภาพนิ่งสวัสดีนะครับ
เอาจริง
สวัสดีนะครับ
ครับพี่ชินนะฮะ
เอาจริงวันนี้มาตลาดนัดซาวไฮ้ก็ เอ่อกลับมาคึกคักเหมือนเดิมหลังจากหยุดโควิดไปนะครับ ก็แวะเข้ามา เยี่ยมชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยมาอุดหนุนอุดหนุนของกินอยากบอกว่าตอนนี้ล้นมือมากครับ แล้วก็แนะนำอันนี้ครับ เมี่ยงคำ อร่อยมากครับเมี่ยงคำเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะหาของกินเพิ่มอีกครับ
เสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะไปไหนต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูของกินนะฮะ
ไปดูของกินกันนะครับ ที่จอดรูปนี้ป่ะ
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ด้านหน้าของอ่ามุม
ตลาดสาวให้
ของ ตลาดชาวไร่นะครับก็โซนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นอ่าโซนของชาวบ้านนะครับผมเป็นสินค้าเอ่อโอท็อปนะครับ นี่นะฮะก็จะมีหลายอย่าง นะก็จะเป็นอ่า เป็นของชาวบ้านที่นำมาขายนะครับ เป็นไงพี่ชินลองทานดูแล้ว
อร่อยครับตอนนี้กำลังเปรมตื่นตาตื่นใจ
อะไรครับแม่
อยากบอกว่าใครไม่เคยมานะครับ ตลาดเสาไห้อาจจะเห็นแค่ตรงช่วงติดถนน แต่จริง ๆ เข้าไปข้างในเนี่ยมันมีโซนลึกมากพอสมควร มีทั้งโซนซุ้มร้านกาแฟมีเวทีทำการแสดง
ช้า
และนอกจากนั้นเนี่ยเข้าไปข้างหลังเนี่ยยังมีโซนอาหารที่เรายังไม่ได้ไปกันอีก ผมกะจะกินข้าวมาก่อนมา เป็นการคิดที่ผิดครับ กรุณามาท้องโล่งๆนะครับ แล้วก็หิวโหยฮะ จะมีของกินให้เลือกสรรมาก ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย สนุกครับ ลองแวะมาครับ
เดี๋ยวได้ดูอีกโซนนะฮะผม ตอนนี้เราก็จะเดินดู ด้านหน้านะฮะก็จะมีอของกิน ก็จะมีพวกขนมโบราณแล้วก็ ของที่ชาวบ้านทำขายเองก็มีข้าวหลามมีมันนะฮะ นะฮะ อยู่กับแม่ค้าสุดสวยของบ้านไร่เลยนะฮะก็นี่ฮะเจ๊โบนะครับผมเจ๊โบแนะนำอะไรครับแนะนำหน่อยฮะสินค้าบ้านไร่มาขายอะไร ขายอะไรบอกอายอายแม่ค้าอายนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม อันนี้นะฮะเราก็จะมาดูด้านในของตลาดนัดนะฮะก็ด้านในก็จะแบบนี้นะฮะ
ลมหนาว ฉันรู้ว่าคงต้องมา แล้ววันหนึ่งก็ลา ข้าวหลาม
กล้วยนาคครับ โอ้อันใหญ่มากเลยดูสิ อันนี้คือ มันมือเสือเอ้ยไม่ใช่ มือมือเสือเหรอคะเนี่ย
อ๋ออันนี้คือมันมือเสือ ไม่ไม่เคยไม่เคยทาน
ใช่ จริงป่ะโอ้เคยทานค่ะ
ครับ
มันจะถ้าเปิดลอกเปลือกปุ๊บมันจะเป็นแบบเหมือนเผือกเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าจะมี
อืม
เออเขาเรียกอะไรนะเมือกเมือกอะค่ะต้องเอาไปล้าง
อืม
ดูดิมีนิ้วด้วยเห็นเปล่า
อืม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  โอเคโอเค เดี๋ยวดูต่อนะฮะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้อะไรนะ
กล้วยนาคนะฮะ
โอ้โหใหญ่เนอะไม่เคยเห็นหัวเคยแต่เห็นเป็นอาหารแล้ว
ไปไหน <laughs> อันนี้คือเผือกอ้อย มันใหญ่จังอ่ะ อืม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  ทีนี้เราก็จะพาเดินชมนะฮะ ก็พี่ชินก็จะเดินนำหน้าเราไป นะฮะ นี่ฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะจุกใช่ไหม
เดี๋ยวรอกินเพิ่ม
<laughs> โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนฝั่งอาอาหารนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งพักชิลๆแบบ ที่นั่งทานอาหารนะครับผม นี่ฮะ วันนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดตลาดใหม่นะฮะ ก็ จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะเข้ามาเที่ยวมา มาดูตลาดนะครับ นี่นะฮะ
เดี๋ยว กลิ่นกลิ่นมันออกไหม
เดี๋ยวเราขยับไปดูด้านหน้านะฮะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะพาเดินชมนะครับ
ไม่ออกใช่ไหม ไม่แค่กลิ่นมันโชยไป
ก็จะมี เพลงให้ฟังนะฮะ ก็ เขาจะเล่นของเขาอย่างนี้นะครับ
ลาลาลา พอฟ้าที่ยังอยู่ เปลี่ยนไปทุกวันก็รู้
ร้อน
เปลี่ยนตามไม่ทัน ไม่เป็นไร เธอลอยตาม หลุดหายไปแต่วันคืนนั้น
เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีก
กลับมาเสียทีเถิดใจ
มุมด้านหลังนะฮะ นะครับ
กลับไปร่างกายยินดี พาตัวเองกลับมา คืนคนอื่นกลับไป อย่างที่เดิมต้นก้าวมา
มันเหมือนยำเลยเนาะ อืมเหมือนยำก่อน
ส่งกันโดยยังยินดี สายลมจะนำทาง
เราจะ ต้องใช้กระบอกสักสาม ครับผมครับ ครับ ยิ่งเนิ่นนานเข้ากระบอกมันจะเริ่มแบบ แม่นขึ้นแม่นขึ้นนะ
มัน เริ่มเริ่มอินเริ่มอิน
<laughs>
เออเออคนเราก็ต้องรอลุ้น
เออ
แม่นแม่นเพราะอะไรแม่นเพราะอะไรที่นี่
ต้องมี
ถ้าเป็นชาวบ้านก็เรียกไผ่ตรง
ไข่ต้ม